นิยายเรื่อง Baby I Love You เดือนละแสน แฟนหลอกๆ ตอนที่ ยี่สิบเก้า แดดยามเช้าส่องสว่างจ้า พีเตรียมของแต่เช้ามืด เขาสั่งคนงานชายเปิดโรงบ่ม ช่วยกันกลิ้งถังไม้โอ๊กออกมาตากแดดอ่อนๆ ไอถอดเสื้อพาดไว้ที่ราวไม้ ไอกับพีช่วยกันกลิ้งถังไม้โอ๊กถังใหญ่ อย่างขยันขันแข็งที่เรียกเหงื่อได้ดี ทุกอย่างต้องเรียบร้อย ก่อนคณะกรรมการประกวดจะมาในสายวันนี้ระวิประคองสุรีเดินมาดูไร่ที่มีหยดน้ำค้างเกาะคลุม คนงานหญิงวัยรุ่นพากันนุ่งผ้าถุงกับเสื้อแขนตุ๊กตา มัดผมเกล้ามวย เตรียมต้อนรับคณะกรรมการประจำจุด สุรีกับระวิตรวจดูความเรียบร้อยของสาวๆ วันนี้เป็นวันพิเศษ ไร่เราจะโด่งดังได้ก็เพราะความร่วมมือของพวกเรา ขอให้ทุกคนตั้งใจทำหน้าที่ให้ดีที่สุด สุรีกล่าวพร้อมมองไล่เรียงคน ทั้งสิบกว่าคนตอบรับเสียงหวาน ระวิยิ้มบางๆปลื้มใจแทน ก่อนจะหันไปเห็นผู้หญิงนุ่งผ้าถุงสีแดง รองเท้าแตะสีชมพู เสื้อแขนตุ๊กตาสีขาวต่างจากคนงานคนอื่น เสื้อที่สวมโชว์ไหล่จ้ำเอวเผยให้เห็นหน้าท้องเล็กน้อย มัดผมรวบเอียงข้างขวา สร้อยดอกไม้ประดับคอรับใบหน้าเอิบอิ่มริมฝีปากอมส้ม เดินมาช้าๆอย่างสุภาพก่อนจะ อ้าย เป็นยังไงบ้างคะ ระวิเข้ามาช่วยพยุงโซล่าที่ล้มหน้าทิ่มขาพันกัน สงสัยต้องหัดเดินอีกเยอะ ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมาก โซล่าปัดมือ พร้อมฉีกยิ้มส่งให้ระวิที่เดินตีคู่เธอเข้าไปหาสุรี เหมือนจะสวยเลยนะ สุรีเหล่หางตามอง ขอบคุณค่ะ รู้ว่าสวย คุณย่าเนี่ยพูดตรงจริง เขินเลย โซล่าจิ้มนิ้วชนกันทำเคอะเขิน ยียวนหญิงชรา ฮึ เสร็จงานแล้วไปพบฉันที่เรือนแก้วด้วย ไปพบทำไมคะ คุณย่าจะด่าอะไรอีกว่า หากหนูอาจเอื้อมเกินไป ขอประทานโทษด้วยค่ะ โซล่าพนมมือทีเล่นทีจริง หยอกล้อหญิงชรา สร้างความขบขันได้ไม่น้อย ฮึ ไร้สาระ อย่าลืมละ สุรีเชิดหน้าใส่ ก่อนเดินออกไปกับระวิ โซล่าฉีกยิ้มโบกมือส่ง ก่อนมองคนงานเดินแยกย้ายกันไปประจำที่ โซล่าจับผ้าถุงถลกขึ้นเล็กน้อย เพื่อการเดินไปไหนมาไหนได้สะดวก เธอเดินเข้ามาในโรงบ่ม พาคนงานชายมองตาม พี่ยืนอยู่บนถังกับไอซ์ยกมือปาดเหงื่อหันหลัง โซล่ายืนกอดอกให้คนงานหญิงสองคน ที่แจกน้ำองุ่นใส่แก้วให้คนงานที่กำลังทำงานอยู่ พี่สะกิดเรียกไอซ์ให้หมุนตัวกลับมามองตาม เขาถึงกับผงะ เกือบตกถัง ดีที่พี่จับไว้ทัน ใส่ชุดอะไรเนี่ย ผีตองเหลืองเข้าสิงหรือไง ไอซ์กระโดดลงจากถัง ถอดถุงมือมาถือไว้ เดินตรงมาหาโซล่า เขาทำเธอเกรงไปชั่วขณะกับแผงอกขาวๆที่ไม่เคยเห็น โซล่าสะบัดหน้าจ้องไอซ์เขม็ง นี่มันงานฉันนะ ฉันทำเพื่อไร เอานี่ น้ำองุ่นเย็นๆ โซล่ายื่นแก้วน้ำชนอก ทำให้เขาสะดุ้งเฮือกโดยไม่ทันตั้งตัว ผงะออกจับแก้วมากระดกดื่ม ไอซ์ปาดเหงื่อมองหน้าโซล่าที่แกะผ้าเย็นในถุง เช็ดหน้าให้เขา โดยเอื้อมสุดแขนกับความสูงของชายตรงหน้า ทำตัวน่ารักกับเขาก็เป็นนี่ ไอซ์โน้มหน้าลงมาใกล้เธอที่ก้าวถอยเล็กน้อย ตั้งหลักแล้วฉีกยิ้ม ไม่น่ารักธรรมดานะ ฉลาดด้วย วันนี้ดูดีไม่ชมหน่อยเหรอ ดูนะ สวยไหม โซล่าหรี่ตามองเขาก่อนหมุนตัวโชว์ แต่ดันข้อเท้าพลิกเสียหลัก อ้าย สายตาสองคู่มองสบกันได้จังหวะพอเหมาะ มือข้างซ้ายโอบเอวเธอไว้ทัน มือข้างขวาถือแก้วค้างไว้ ชะงักมองเธอที่พาดมือสองข้างจับไหล่เขา จมูกเกือบชนกันในระยะประชิด เสียงคนงานเริ่มแซว ทำให้ทั้งสองรีบละตัวออกจากกันทันที โซล่าอ้ำอึ้งก้มหน้าเขิน ไอเองก็ยิ้มกรุ้มกริ่มเกาหัวแก้เขินมองหน้าเธอ อ่ะ ผ้า ถ้าเหนื่อยก็พักผ่อนบ้างนะคะ ฉันไปดีกว่า คณะกรรมการจะมาถึงแล้ว โซล่ายื่นผ้าเย็นให้เขา แล้วรับแก้วมาแทนยิ้มแก้เขิน วันนี้แฟนฉันสวยที่สุด ทำให้ได้นะโซล่า เสียงเขาฟังดูนุ่มนวล จนโซล่าเก็บอาการเขินไว้ไม่อยู่ ต้องยกมือตีเขาแก้เขิน แต่ต้องค้างไว้ เมื่อเขาโน้มหน้าลงมาจะรดริมฝีปากลงที่แก้มเธอช้าๆ โซล่าเบิกตาโตอ้าปากค้าง พี่นำขบวนแซว ทำให้ไอซ์ละออกจับหัวโซล่าด้วยรอยยิ้ม แล้วหันไปไล่พวกข้างหลังทำงานต่อ โซล่ายกมือจับแก้มหน้าแดง หมุนตัวกลับวิ่งออกไปทันที เวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาที รถตู้สีดำขับมาจอดเทียบท่า คนงานสาวต้อนรับด้วยรอยยิ้ม เช่นเดียวกับคณะกรรมการทั้งสี่คน สูดอากาศเข้าเต็มปอดมองรอบๆด้วยรอยยิ้ม คนงานสาวเชิญเหล่ากรรมการเข้าไปชมองุ่นในไร่ ที่มีโซล่ารออยู่กับพวกผู้ชายที่เพิ่งยกถังโอ๊กเสร็จ มารวมตัวกันอยู่หน้าโรงหมักยืนอยู่หลังไอซ์ที่กอดอกสวมเสื้อสีดำเฝ้ามองโซล่าอยู่ห่างๆ ยินดีต้อนรับสู่ไร่จรัญวันเล่ค่ะ ดื่มน้ำดับกระหายก่อนนะคะ โซล่าเชิญชวนด้วยรอยยิ้ม ให้คนงานเสิร์ฟน้ำองุ่นให้คณะกรรมการ อืม รสชาติดีเยี่ยมสดใหม่ กรรมการชาวอิตาลีชิมน้ำถึงกับหลุดปากชม ขอบคุณค่ะ ไร่เรายังมีอีกมากมาย เชิญชมได้เลยค่ะ โซล่าเดินนำเหล่ากรรมการพาดูไร่ทุกแปลง ราวกับเป็นเจ้าของไร่เสียเอง พีเดินเข้ามาอยู่ด้านหลังกรรมการ มองการอธิบายของโซล่าอย่างชำนาญ เมื่อก่อนไร่เราไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ พอบูรณะใหม่ใช้ปุ๋ยธรรมชาติดูแลรักษาเฝ้ามองเหมือนญาติ ผลองุ่นจึงออกมาสมบูรณ์แบบ โซล่าตัดพวงองุ่นสดที่พียื่นกรรไกรให้ เพื่อให้กรรมการลองชิม โอ้ สดใหม่จากไร่ คณะกรรมการสวมสูทวัยกลางคน ยกนิ้วให้เธอที่ฉีกยิ้มรับด้วยความเต็มใจ คุณคือเจ้าของไร่ กรรมการหนุ่มว่าที่นายอำเภอที่สวมชุดชาวนาถือกระดาษลงคะแนนจับพวงองุ่นถามโซล่า ผมเป็นเจ้าของไร่เองครับ ไอซ์เดินเข้ามายืนกอดเอวโซล่า แต่ภรรยาผมสร้างไร่ขึ้นมาใหม่ด้วยมือเธอเอง ไร่ดีเพราะเธอครับ เดี๋ยวผมพาชมโรงหมัก เชิญทางนี้ครับ ไอซ์กล่าวจบก็รับหน้าที่ต่อ พาเหล่ากรรมการเดินไปที่โรงหมัก โซล่ายกมือจับแก้มด้วยความเขิน ก่อนตั้งสตินำคนงานหญิงไปรอเตรียมส่งกรรมการที่เรือนไม้